พระวาจาประจำวันพุธที่ 13 มกราคม 2021 บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฮีบรู พี่น้อง บุตรทุกคนมีเลือดเนื้อร่วมกันฉันใด พระองค์ก็ทรงมีเลือดเนื้อร่วมกับมนุษย์ทุกคนด้วยฉันนั้น เพื่อว่าโดยการสิ้นพระชนม์พระองค์จะทรงทำลายมารผู้มีอำนาจเหนือความตายลงได้ เพื่อทรงปลดปล่อยผู้ตกเป็นทาสอยู่ตลอดชีวิต เพราะความกลัวตายให้เป็นอิสระได้ โดยแท้จริงแล้ว พระองค์มิได้เอาพระทัยใส่บรรดาทูตสวรรค์ แต่เอาพระทัยใส่ต่อเชื้อสายของอับราฮัม จึงจำเป็นที่พระองค์จะต้องทรงเป็นเหมือนกับบรรดาพี่น้องทุกประการ เพื่อพระองค์จะทรงเป็นมหาสมณะที่เพียบพร้อมด้วยพระกรุณา และทรงน่าเชื่อถือในการติดต่อกับพระเจ้า ไถ่โทษชดเชยบาปของประชากรได้ ในฐานะที่พระองค์ทรงรับการทรมาน และทรงผ่านการผจญมาแล้ว พระองค์จึงทรงช่วยเหลือผู้ที่ถูกผจญได้ด้วย พระวรสารบุญมาระโก ทันทีที่ออกจากศาลาธรรม พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในบ้านของซีโมนและอันดรู พร้อมกับยากอบและยอน มารดาของภรรยาซีโมนกำลังนอนป่วยเป็นไข้อยู่ เขาจึงทูลพระองค์ให้ทรงทราบทันที พระองค์เสด็จเข้าไปจับมือนาง พยุงให้ลุกขึ้น นางก็หายไข้และรับใช้ทุกคน เย็นวันนั้น เมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้ว มีคนนำผู้ป่วยและผู้ถูกปีศาจสิงมาเฝ้าพระองค์ คนทั้งเมืองมารวมกันที่ประตู พระองค์ทรงรักษาหลายคนที่เป็นโรคต่างๆให้หาย ทรงขับไล่ปีศาจออกไป แต่ไม่ทรงอนุญาตให้มันพูด เพราะมันรู้จักพระองค์ วันต่อมา พระองค์ทรงลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ เสด็จออกจากบ้านไปยังที่สงัด และทรงอธิษฐานภาวนาที่นั่น ซีโมนและผู้ที่อยู่กับเขาตามหาพระองค์ เมื่อพบแล้วจึงทูลพระองค์ว่าทุกคนกำลังแสวงหาพระองค์ พระองค์ตรัสตอบว่าเราไปที่อื่นกันเถิด ไปตามตำบลใกล้เคียง เพื่อจะได้เทศสอนที่นั่นด้วย เพราะเรามาด้วยจุดประสงค์นี้ พระองค์จึงเสด็จไปเทศสอนตามศาลาธรรม ทั่วแคว้นกาลิลี ทรงขับไล่ปีศาจด้วย ข้อคิด พระวรสารวันนี้เราได้เห็นภาพภารกิจของพระเยซูเจ้าได้อย่างน่าประทับใจ สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้น มองเห็นว่าพระองค์ทรงใส่ใจมนุษย์ทุกๆคน ไม่ว่าพระองค์จะทรงเหน็ดเหนื่อยเท่าไรก็ตาม พระองค์ไม่ทรงปริปากบ่นถึงความเหนื่อยล้า ตรงกันข้าม พร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือทุกคนทุกเวลา พระองค์ทรงเห็นถึงความต้องการของเรา และปรารถนาจะได้รับความช่วยเหลือ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทางกายและทางใจ นอกจากภารกิจที่ทรงกระทำแล้ว พระองค์ยังทรงมีเวลาปลีกตัวไปอธิษฐานกับพระบิดาเจ้า ซึ่งพระองค์ก็ให้ความสำคัญเช่นกัน น่าจะเป็นโอกาสที่เราต้องหันกลับมามองดูชีวิตของเราอย่างจริงจัง ถึงแม้เราจะทำงานหนักมากแค่ไหน ลำบากยากเย็นเพียงไร เราจะต้องไม่ลืมที่จะสวดภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021